วันนี้นะครับ Gemini สามจุดศูนย์ เปิดตัวครับ ผมนอนไม่หลับครับ ต้องมาลองนะ คราวนี้สิ่งที่ผมมาลองคือลองมาทำเกมนะครับ สมัยตอนที่เรียนปริญญาตรีนะฮะทำเกมต่อยมวยนะครับ โดยใช้กล้องเว็บแคม ตอนนั้นนี่โหยากมากครับ เพราะว่าต้องใช้กล้องแล้วก็ใช้โมเดล แล้วก็กล้องความละเอียดมันต่ำมากเนาะ ก็กระท่อนกระแท่นครับนะ แต่วันนี้ครับ Gemini สามจุดศูนย์ Pro ออกมา มันทำให้โปรเจกต์นะครับ ที่ผมใช้เวลานานนะครับ หลายเดือนนะฮะ สามารถทำสำเร็จได้ ไม่กี่สิบนาที นี่คือเกมต่อยมวยครับ ในการใช้กล้องเว็บแคมนะครับ detect มือของเราเห็นไหมฮะ นี่ เห็นไหมครับ สามารถ detect ได้เลยว่ามีมือแบบนี้นะฮะ มีนิ้วแบบนี้นะฮะ นี่คือสุดยอดนะครับ นวัตกรรมนะครับ Gemini สามจุดศูนย์ ครับทุกคน เอาละเรามาลองกันดูซิว่าเกมมันจะเล่นได้จริงไหมนะครับ แล้วเล่นยังไงนะครับ อ่ะ ไปครับ เล่นได้ทุกคน เล่นได้ เฮ้ย สุดยอด สุดยอดครับผม สุดยอด มันมาก โห สามารถสร้างเกมแบบนี้ได้ภายใน สิบ นาทีนี่มันไม่ธรรมดาครับ Gemini สามจุดศูนย์ ครับ เปิดตัวได้รุนแรงมากจริงๆ โอ้โห นี่คือเกมที่สร้างขึ้นด้วย Gemini สามจุดศูนย์ นะครับ สำหรับคนที่สนใจนะฮะ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ เอ ไอ Studio นะฮะ ดอท กูเกิล ดอท คอม นะครับ นี่ครับ เพิ่งเปิดตัวมาเลยนะครับ นี่ครับ Gemini สามจุดศูนย์ Pro Preview ตัวนี้นะครับ เพิ่งเปิดตัวมาเลยนะครับ เราอยากได้แอปอะไรเราสามารถพิมพ์คำสั่งเข้าไปนี้เลยแล้วมันจะสร้างเป็นแอปพลิเคชันขึ้นมา หรือยังไม่มีไอเดียนะครับ เข้าไปดูในแกลเลอรี่นี้ได้นะครับ เนี่ย ก็จะเห็นว่ามีตัวอย่างนะครับ แอปแล้วก็เกมนะครับ ให้เราลองกดเพื่อดูเป็นตัวอย่าง เยอะเหมือนกันนะฮะ อ่า เอานี้นะมั่งเนี้ย นี่เกมนี้ครับ คล้ายๆกับ Roblox เลยนะ อ่า นี่คือ City Advisor นะฮะ นี่คือสร้างด้วย Google Gemini นะครับเนี่ย โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆฮะ นี่ครับ ก็ลองเล่นกันดูได้ครับ สำหรับใครที่อยากสร้างแอปนะครับ ก็เพียงแค่พิมพ์ prompt เข้าไปในนี้ เราก็จะได้เป็นแอปออกมาเลยนะครับ อ่ะ สมมติผมอยากได้นะครับ แอปพลิเคชันนะครับ สร้าง แอปเกี่ยวกับ การคิดนะฮะ หาไอเดีย เพื่อ ทำ คอนเทนต์ Affiliate นะ ใน แต่ละวันอ่า พิมพ์ไปแค่นี้นะครับ สมมติพิมพ์พร้อมปุ๊บ กด build นะฮะ เขาก็จะ สร้างแอปให้เราครับ ตรงนี้มาดูกันครับว่าใช้เวลา นานแค่ไหนครับ ก็ระหว่างรอนะครับ มาดูนะครับ ความสามารถของ Gemini สาม Pro นะฮะ อ่า นี่ครับ เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆเลยนะครับ คุณสมบัติของเขานะ นี่คือเรื่องของความสามารถนะครับ ก็เก่งกว่าตัวเก่าฮะ Gemini สองจุดศูนย์ แน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องที่ผม ตื่นเต้นก็คือเรื่องของการเขียนโค้ดครับ เรื่องของการเขียนโค้ดครับ มาดูคะแนนของการเขียนโค้ดของเขานะฮะ นี่ครับ start building anything นะฮะ ตัวนี้ครับ Gemini 3 Pro เนี่ยนะฮะ คือ Terminal Bench เนี่ย Agentic Coding เนี่ยนะฮะ แซง Claude Sonnet สี่จุดห้า ไปนะฮะ แล้วก็แซง จี พี ที ห้าจุดหนึ่ง ปีครับ โอ้โห ยังไม่ได้ลองนะ แต่ว่าเห็นสร้างเกมสร้างแอป ได้เร็วขนาดนี้เนี่ย เนี่ยฮะ แอปนะครับ แอปพลิเคชันที่สร้างด้วย prompt ของเราเนี่ย มัน เสร็จออกมาแล้วเนี่ย นะครับ สมมุติว่า อ่ะ ครีมกันแดดอ่ะ อ่า ความงามนะครับ ปึ๊บ กลุ่มเป้าหมายแม่บ้านนะฮะ อ่ะ สนุกสนานเป็นกันเอง สร้างแผนคอนเทนต์นะครับ เอ ไอ วางแผนสคริปต์ และมุมขายสินค้าที่เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายของคุณได้ทันที โอ้โห นี่ครับ แผนคอนเทนต์ เจ็ด วัน ได้มาครบทุกวันเลยครับ สุดยอดครับ Gemini สาม นะครับ Pro ฮะ โอ้ อยู่ที่ไอเดียแล้วครับตอนนี้ อยู่ที่ไอเดียแล้วครับ Vibe Coding นะฮะ คะแนนสูงสุดครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เอาละ ทุกคน มีเวลานะครับ ไปลองใช้กันได้เลยครับ ที่เว็บนี้ครับ Google เอ ไอ Studio dot google dot com นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ